สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำสำหรับ การเฮ็ดคืนนะครับนะครับ การต่อปลายนะครับ ต่อปลายนะครับ สาย N กับ พี อี นะครับผมนะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ว่ามาสอนนะครับ เป็นการแนะนำสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดเฮ็ดคืนนะครับนะครับ นะครับ นี่คือเอ็นนะครับที่เขาจะเอามา แนะนำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สาย พี อี นะครับผมนะครับ เป็นสาย พี อี สีน้ำตาล ถักเก้านะครับแปดสิบปอนด์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นำเอ็นมานะครับ นะครับ นำเอ็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำการ พับปลายนะครับ พับปลายแล้วก็ใส่ครีมนะครับนะครับ บีบเข้าไปครับผม บีบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็นำ สาย พี อี นะครับ สอดเข้าไปนะครับผม นะครับ สอดเข้าไปนะครับเรากะกะว่าประมาณเท่านี้ครับที่เขาจะเอาพันนะครับผมนะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับปล่อยไว้ครับ ปล่อยไว้นะครับผมนะครับ การพันก็อยู่ที่ เขาจะเอาจักรอบนะครับ บางคนเอาเจ็ดเอาแปดเอาเก้าเอาสิบเอาสิบสองก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผมจะพันอยู่ที่เจ็ดรอบนะครับ นะครับ เริ่มเลยครับ หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เมื่อได้เจ็ดรอบแล้วนะครับ ให้นำเอาสายนะครับ นะครับเส้นนี้เอาไว้นี่นะครับปล่อยไว้นำเอาสายที่พันนะครับ ไปทับเส้นนี้นะครับ ทับเส้นที่บ่ได้พันนะครับ แล้วก็สอดนะครับ สอดขึ้นมานะครับผม นะครับ สอดขึ้นมาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ให้ดึง สายที่บ่ได้พันนะครับ นะครับ นะครับ ดึงสายที่บ่ได้พันนะครับ มันจะเข้ามาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม นะครับ เมื่อเขาดึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ใส่คีมแบบนี้นะครับ ครับคีมจับ ปลายเอ็นที่เขาพับนะครับ ดึงเข้ามาครับผม ดึงเข้ามาครับ ที่นี่ เขากลับมาดึงนะครับไล่ครับเทละสายนะครับผม นะครับ ไล่เทละสายครับ นะครับไล่เทละสายนะครับ เมื่อเขาไล่แล้วนะครับ ครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบ หน้าตาแบบนี้ครับผมนะครับ แล้วก็ทำการตัดนะครับตัดปลายมันออกครับ แล้วก็ ตัดสาย พี อี ครับ นะครับ เบิ้งไม้อีกรอบนะครับผม นะครับ พับปลายเอ็นนะครับ พับปลายเอ็นนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วก็นำสาย พี อี นะครับ สอดขึ้นมานะครับผม นะครับ สอดขึ้นมาแล้วไอ้ตัวที่เขาสอดขึ้นมานะครับเขาเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ที่จะพันนะครับ นะครับ นะครับ ครับพันแล้วเราก็ พับขึ้นมาครับสอดนะครับ นะครับ ดึง ใส่คีมนะครับ จับหางตรงนี้นะครับ ครับ นะครับ จะออกมานะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วก็ทำการ ตัดปลายมันออกครับ นะครับตัดปลายออกนะครับ ตัดปลายออกนะครับแล้วก็นี่ครับ ง่ายๆนะครับผู้ใดถ้าบ่เข้าใจก็ทักมาสอบถามได้ครับนะครับบ่ได้เชิงว่าสอนนะครับเป็นการแนะนำสำหรับคนใหม่ที่อยากจะเฮ็ดคืนใส่เองนะครับ นะครับ ขั้นตอนแรกเขาก็ พับปลายเอ็นก่อนนะครับพับปลายเอ็นนะครับ ก็อยู่ที่เขาก็เพื่อไว้จากนิดจากน้อยครับพับปลายเอ็นเรียบร้อยแล้ว เขาก็นำสาย พี อี นะครับสอดขึ้นมานะครับสอดจากข้างล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อเส้น ข้างหนึ่งนะครับไว้เพื่อที่จะพันนะครับ พันทับสายที่เขาก็ได้ เฮ็ดอีหยังนั่นนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นการตีเกลียวนะครับ ง่ายๆนะครับ นะครับ ก็ ถ้าบ่เข้าใจตรงใดก็ ทักเข้ามาได้ครับสอบถามเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์กลับไปให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ